ไปที่ทางด้านประเด็นร้อนครับวันนี้ขอเริ่มต้นในส่วนของประเด็นร้อนกับเรื่องราวที่มีปัญหากระทบกระทั่งกันมายาวนานกับเรื่องราวของโรงงานน้ำตาลนะครับ
อืม
ซึ่งก็ปรากฏว่า มีก่อนหน้านี้ก็มีคนประท้วงที่อยากให้มีการปิดโรงงานครับเพราะว่าตัวโรงงานน้ำตาลนี้อาจจะบอกว่าเป็นสาเหตุหนึ่งของการทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วถ้าเผื่อมีการก่อตั้งใหม่คนมักจะต่อต้านแต่ว่าท้ายที่สุดนี้ครับโรงงานน้ำตาลบอกว่าบ่ต้องต่อต้านมาท่าน
ครับ
ปิดเองเลยมาท่าน
ไปบ่ได้แล้ว
ปิดเองครับแล้วก็แทนที่คนจะโห่ร้องชัยโยนะครับปรากฏว่าคนต่างร่ำไห้ที่ปิดโรงงานน้ำตาลครับ
ครับพนักงานสิครับเดือดร้อนเลยแหละ
จากทางด้านมติชนนะครับบอกว่าพนักงานร่ำไห้โรงงานน้ำตาลกุมภวาปีปิดกิจการหลังเปิดมากว่าแค่58ปีเอง
โอ้
รับขาดทุนมายาวนานนะครับเป็นการเปิดเผยไปเมื่อเช้าของวันนี้ครับที่โรงงานน้ำตาลกุมภวาปีเทศบาลตำบลกุมภวาปีอำเภอกุมภวาปีนะครับ
โฮ คน
อำเภอนี้คงจะมีลูกหลานเยอะนะเพราะว่ากุมทั้งปีเลยนะครับ บริษัทน้ำตาลกุมภวาปีจำกัดมีนัดหมายให้พนักงานลูกจ้างของบริษัทมารับฟังคำชี้แจงการเลิกกิจการครับหลังจากที่ดำเนินกิจการมายาวนานเพียงแค่58 ปีเอง
โอ้โฮ
อีก2ปีก็จะเกษียณนะ
ก็จะเกษียณแล้วนะ ครับ
มาเกษียณก่อนอายุครับผม
เออ Early เนาะบริษัทโรงงานนี้ Early
เป็นการ early ท่านผู้สื่อข่าวของมติชนก็รายงานว่าบรรยากาศมีการติดป้ายแบ่งสถานะที่ประชุมนี้ออกเป็น6จุดครับ คือข้ามบ้านรับรองจุดหนึ่งทางไปบ้านพักจุดหนึ่งที่จอดรถจักรยานยนต์จุดหนึ่งที่จอดรถยนต์จุดหนึ่งที่จอดรถฝ่ายไร่จุดหนึ่งและก็หอประชุมใหญ่จุดหนึ่งทุกจุดครับ มีการติดจอ ขนาดใหญ่
อืม
เพื่อชมการถ่ายทอดสดประชุมไปพร้อมกันโดยมีเจ้าที่ตำรวจอส.นะครับในเครื่องแบบมาดูแลความสงบพร้อมกับทีมงานของโรงงานมีชายชุดซาฟารีสีดำครับโอ้ ซาฟารีสีดำนี่ก็คง
ไฟรปภ
จะเป็นฝ่ายความมั่นคงของโรงงานนะครับ
อื ม
ซาฟารีสีดำนี่อันนี้ก็เป็นเสื้อที่พอรู้ๆกันนะครับ
อืม
พนักงานลูกจ้างรวมแล้วนับนะฮะนับก็ปรากฏว่าต้องถอดรองเท้านับเลยครับเพราะมันเยอะเหลือเกินรวมแล้วก็280ท่านด้วยกัน
โอ้เยอะนะ
ต่างก็ทยอยเดินทางมารวมตัวกันบริเวณด้านหน้าของอาคารสหภาพแรงงานน้ำตาลกุมภวาปีไม่ยอมแยกไปประชุมตามจุดต่างๆที่โรงงานมาร์กเอาไว้ให้ครับ
อืม
หน่วยใหญ่ไปแห้งใดประชุมหมองได้ก็ได้ตัวว่าท่าน ยังสิมากาเกณฑ์ให้พิษกับสิปิดไปแล้วว่าท่านยังสิมากาเกณฑ์อยู่ว่าท่าน ปรากฏว่า สาวโรงงานทั้งหมด280คนครับต่างก็ประชุมจุดเดียวกันครับยังอยู่มองเดียวกันครับผม
อืม
พอเป็นอย่างนี้ทางด้านโรงงานก็เลยขอนายชัยวัฒน์สอนมณีสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุดรธานีนะครับได้เจรจากับตัวแทนพนักงานลูกจ้าง5คน ว่าไอ้สาเหตุที่วางเอาไว้5จุดบ่แม่น6จุดบ่แม่นหยังพี่น้องเอ้ยนะครับวันวันรังเกียจรังนอนได้ตอนนี้มันสถานการณ์โควิด
อืม ตามสถานการณ์
-19 ถ่ายมาจุ่มอยู่หม่องเดียวกันถ้าติดเชื้อมากสิมาโทษโรงงานอีกว่าซั่น
อืม
จังหวัดก็สิว่าอ้าวบ่ฮู้จักความตัวนี้ว่าซั่นมันเรื่องของโควิด -19 อย่างนี้มันนั่งจุ่มหัวกันอยู่ว่าซั่น
อืม
หัวเกี่ยวขี้หายไทยเปแท้สมพรขาดทุนดอกคิดซ้ำนี้ยังคิดบ่ได้ว่าซั่นยังจะมาว่าให้อีกทีนี้ครับก็เลยเว้นระยะไปว่าซั่นเป็นการป้องกันการแพร่เชื้อโควิด
แน่
-19 นี่เป็นคำชี้แจงนะจนกระทั่งเวลา 9:50 น.พนักงานก็รับฟังแล้วก็โอ้แมนสมบอกว่าซั่นแจ็คแล้วนึกว่าอยากแยกตัวว่านึกว่าทฤษฎีแบ่งแยกและปกครองว่าซั่นบ่ฮู้นำได้ว่าซั่นเห็นมาแยกกลุ่มกันห้วยหมู่เดียวกันอย่างนั้นนำกันนี่แล้วว่าซั่นกินพอได้กินข้าวนำกันว่าซั่นอันนี้มาแยกส่วนกันบ่แม่นว่าซั่นแต่ว่าพอฟังเหตุผลเอาฟังขึ้นว่าซั่น
อืม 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 อืม
ฟังขึ้นอยู่โควิด -19 ว่าซั่น พอเป็นอย่างนี้ทางด้านพนักงานก็เลยยอมเข้าประชุมแบบแยกส่วนครับแต่ว่าไม่แยกใจครับ โดยมีทางด้านท่านประธานโอ้ประธานนี่เป็นประธานชาวญี่ปุ่นบ่เนี่ย
ครับ
สื่อเป็นสิแปลกๆไหม
ชาวญี่ปุ่นแหละครับชื่อนี้
ฮิเดยุกินะครับผมนะฮิเดยุกิ
นั่น
มุราคามินะครับ ญี่ปุ่นแน่นอนแบบนี้ครับผม
คนไทยคงไม่มีหรอกแบบนี้ครับ <chuckles>
นะครับมุราคามิเหมือนกันครับ เป็นประธานบริษัทน้ำตาลกุมภาวาปีจำกัดครับเดินทางมาชี้แจงด้วยตนเองในขณะที่สื่อมวลชนเองก็ได้รับแจ้ง สู้ๆท่านออกไปข้างนอกก่อนทราบว่าทางทีมเฮาจะบอกกันว่าท่านเจ้าไปอยู่ข้างนอกก่อนเด้อเจ้าคนภายนอกท่านเฮาจะบอกในวงในว่าท่านถ้ามันพีกันมาสิบ่คือว่าท่านไปสู้ๆออกไปข้างนอกก่อนว่าท่านนะฮะ บอกผู้สื่อข่าวอย่างนี้ครับโอ้ผู้สื่อข่าวก็ฟังเอาแล้วแต่อายโลดว่าท่านแล้วแต่อาวแล้วว่าท่าน
อืม
อาวว่าจังซี่หลานสิว่านํว่าท่าน ท่านี้ระหว่างการประชุมชี้แจงก็มีพนักงานถ่ายภาพส่งเอกสารส่งมาให้ด้านนอกด้วยแน่ทำตัวเป็นผู้สื่อข่าวด้วยนะครับผม
แน่
อาทิฉบับแรกครับประกาศวันหยุดพิเศษระบุว่าเป็นวันหยุดพักผ่อนประจำปีครับพนักงานประจำตั้งแต่เดือน8 มิยอก็คือ8มิถุนายนถึง2กคคือ2กรกฎาคม และก็พนักงานชั่วคราวประจำนี้หยุดตั้งแต่8มิยอถึง2กค
อืม
ส่วนชั่วคราวนี้หยุดตั้งแต่8ถึง12มิยอครับ แต่ยังคงได้รับค่าจ้างอยู่เขายังชั่วหน่อยครับ
อืม
ในขณะที่พนักงานยังคงต้องมาทำงานในช่วงวันหยุดพิเศษครับบริษัทมีการจ่ายค่าแรงและก็ค่า overtime ในวันหยุดด้วยนี่เป็นฉบับแรกนะ ฉบับที่2ครับเป็นจดหมายถึงเกษตรกรชาวไร่อ้อยครอบครัวตราช้อนที่เคารพรักทุกท่าน
อืม
ประกาศแจ้งหยุดกิจการครับที่ดำเนินการกิจการมากว่าครึ่งศตวรรษครับและก็ขอกราบขอบพระคุณเกษตรกรชาวไร่นะครับที่ให้การสนับสนุนมาเป็นอย่างดีมาโดยตลอดครับนี่เพราะว่าเกษตรกรนี่เขาปลูกอ้อยป้อนโรงงานนะครับ
ครับ อืม
จดหมายระบุบอกว่าอย่างไรก็ตามในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้บริษัทตกอยู่ในสภาพแวดล้อมของการดำเนินงานที่ยากลำบากมากครับ ดังนั้นในการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นที่จัดขึ้นเมื่อวานนี้ครับ ปรากฏว่าที่ประชุมนี้มีมติครับเป็นเอกฉันท์ครับ
โอ้เห็นนำกันลองซ่องลองซ่องเลย
ตัดสินใจครับ Stop please ว่างั้นครับหยุดเถอะ
อืม
แล้วแต่ท่านยังไม่หยุดนะครับผมหยุดเถอะว่างั้นครับกิจการน้ำตาลดังกล่าวนี้ขอให้หยุดเป็นอย่างทางการครับ
ไม่ไหวแล้ว
ปรากฏว่าหาคนคัดค้านไม่ได้เลยครับเลยตัดสินใจ บริษัทได้ร้องขอบริษัทน้ำตาลเกษตรผลจำกัดครับซึ่งเป็นบริษัทกลุ่มของน้ำตาลตาช้อนเช่นเดียวกันครับให้ได้รับการโอนย้ายสัญญาซื้อขายอ้อยที่ทำร่วมกับเกษตรกรทุกท่านขอให้ทุกท่านได้โปรดเข้าใจและก็ขอความร่วมมือณที่นี้สำหรับรายละเอียดอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับบริษัทน้ำตาลเกษตรผลจะแจ้งให้แก่เกษตรกรทุกท่านได้รับทราบต่อไปขอแสดงความนับถือนะครับ
อืม
นี่เป็นจดหมายถึงเกษตรกรครับ
ครับ
แต่พูดง่ายๆว่ายังมีการซื้อขายอยู่
ก็คือโอนให้โรงงานอื่น
แต่ว่าย้ายให้ไปโรงงานอื่นก็เป็นโรงงานในเครือเดียวกันนั่นแหละ
ครับอืมๆ
นะฮะ โรงงานเดียวกันเพียงแต่ว่าให้ ยกเลิกรายการไปนะครับผม
อือฮึ
ในขณะเดียวกันนักข่าวเองก็ไปสอบถามคุณชัยวัฒน์สอนมณีคนนี้เป็นใครล่ะครับคนนี้ก็เป็นสวัสดิการและก็คุ้มครองแรงงานจังหวัดอุดรธานี
ครับ
คุณชัยวัฒน์เองก็เปิดเผยหลังการประชุมว่าบริษัทชี้แจงว่าประสบปัญหาการขาดทุนติดต่อกันรวมแล้วนะครับ 6-7 ปีครับ
โอ้โฮ
กำไรมานี่50 ปีครับแต่ว่าขาดทุนมา7 ปีแล้ว ก็เลยขอปิดกิจการทั้งหมดครับหรือเลิกกิจการไม่เหลือกิจกรรมอะไรเลยครับ ซึ่งก็มีพนักงานและลูกจ้างอยู่รวมแล้วก็280 คนครับทั้งรายวันรายเดือนก็จะมีการเลิกจ้างรวมทั้งลูกจ้างตามฤดูกาลอีกกว่า 1,000 คนก็จะไม่มีการจ้างงานครับ
อืม
โดยวันนี้ได้ประกาศหยุดกิจการเขาประกาศหยุด งานตั้งแต่วันที่2ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่2กรกฎาคม แต่ว่าจะมีคงค่าจ้างให้ครับผมแต่จะมีแรงงานที่สมัครใจเข้ามาช่วยเก็บงานนะครับซึ่งก็จะได้รับค่าจ้างเพิ่มเติมถือว่าทำงานในวันหยุดครับ
ครับ
การเลิกจ้างนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่3กรกฎาคม แบ่งเป็นการสมัครใจแบบลาออกครับ ถ้าเพื่อสมัครใจลาออกนี้จะได้รับการชดเชยไป3ส่วน คือเงินชดเชยตามกฎหมายเงินช่วยเหลือพิเศษและก็เงินช่วยเหลือจากการลาออกครับนี่ถ้าเผื่อลาออกโดยสมัครใจนะ
อืม
คนที่สมัครใจลาออกให้ยื่นเรื่องตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่12มิถุนายนนี้ เมื่อเลย3กรกฎาคมถือว่าสิ้นสุดความเป็นพนักงานครับ แต่ทีนี้ครับ หากไม่สมัครใจลาออก ก็จะดำเนินการเลิกจ้างตามกฎหมายครับ และก็จะจ่ายชดเชยเฉพาะตามกฎหมายเท่านั้นครับ
อืม
ซึ่งก็มีจำนวนแตกต่างกันมากครับ Example นะครับ ผู้ที่มีอายุงานมากกว่า 20 ปีตามกฎหมายจะจ่ายชดเชยเพียงแค่ 400 วัน เขาก็จะบวกเงินเพิ่มช่วยเหลือพิเศษอีก 120 วัน เงินช่วยเหลือการลาออกอีก 90 วันรวมแล้วเป็น 610 วันครับเขาเรียกโครงการนี้ว่ามาราอิครับ
แน่
จากกันด้วยดีสู่อนาคตใหม่นะครับแน่นึกว่าเป็นก้าวไกลแต่ว่าเป็นอนาคตใหม่ครับ นะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้คือสมัครใจอันนี้เป็นลักษณะของการจ่ายตามคนที่สมัครใจนะ
ครับ
ท่านสวัสดิการแรงงานเองก็บอกว่าวันนี้สวัสดิการคุ้มครองแรงงานได้จัดเจ้าหน้าที่ให้ไปให้คำปรึกษาแก่พนักงานและลูกจ้างที่ตัดสินใจ ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปก็คือวันนี้แหละ จนถึงวันที่ 12 มิถุนายนครับ 5 หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานก็จะไปทั้งหมดคอยช่วยเหลือพี่น้องป้องปายครับที่ยังมีข้อสงสัย ขึ้นทะเบียนคนว่างงานพัฒนาฝีมือแรงงานทั้งพนักงานลูกจ้างที่อยู่ในระบบของการประกันสังคมยังคงได้รับเงินจากประกันการว่างงานอยู่ครับ หากลาออกจะได้รับ 45% 90 วัน หากถูกเลิกจ้างได้ 70 วัน ได้ 70% ใน 200 วันครับทำให้บริษัทเพิ่มเงินช่วยในส่วนนี้เขาบอกว่าหากดำเนินการกิจการต่อไปอาจจะไม่มีเงินเดือนจ่ายเลยครับ
อืม
ผลกำไรที่เคยได้รับ ก็ยังไม่พอที่จะมาชดเชยแก่ทุกคนได้เลิกเรียกว่าเจ็บแต่จบเหมือนกันครับโอ้ยเพลงใหม่เลยนี่เจ็บแต่จบนะครับผม
อืม นะ จบด้วยดี
<laughs> เจ็บแต่จบดีกว่า <laughs> ไม่เจ็บแต่ยืดเยื้อครับแล้วก็เจ็บแบบเรื้อรังครับผม
อืม
เขาทาในเพลงนี้เจ็บแต่จบนี่ครับผม ในขณะเดียวกันคุณชัยวัฒน์เองก็ตอกย้ำหัวตะปูครับตอบข้อสักถามว่าชาวไร่อ้อยที่มีสัญญากับโรงงานกุมภวาปีจะโอนสัญญาไปที่โรงงานน้ำตาลเกษตรผลซึ่งเป็นโรงงานในกลุ่มเดียวกันแต่จะไม่มีการโอนพนักงานลูกจ้างเพราะว่าตำแหน่งงานมีไม่มากครับ ก็สามารถที่จะสมัครได้เท่านั้นครับส่วนแรงงานตามฤดูกาลช่วงฤดูหีบอ้อยราวๆ 1,000 คนไม่มีกฎหมายรองรับ ทางจังหวัดเองก็ได้สั่งการสำรวจข้อมูลไว้ด้วยครับขณะที่ปัญหาของพนักงานลูกจ้างที่น่าเป็นห่วงก็คือสหกรณ์ จังหวัดได้ให้สหกรณ์นี้เข้ามาช่วยเหลือครับ
อืม
เป็นอย่างน้อคือมาเกี่ยวของ
นะ
ห้วยข้าวนี่คือหลายตายมันเถอะเนี่ย คือยาวเถอะละ
<chuckles> ยาวเลยครับ <chuckles>
คือยาวตายไปเถอะละ
เอาไหม
นึกว่าข่าวสั้นๆว่าแม่นตั่วนี้
ว่าเกี ยวข้องหลายอย่างด้วยนะครับทางประธานสภาโรงงานน้ำตาลด้วยนะครับ
ครับผม ครับ ทีนี้ไปดูที่คุณนี่คุณ
อืม
จุลทิพย์ประธานสหภาพแรงงานเขาว่ายังไงทีนี้ครับ
ครับทางด้านนายไพรวัลย์ฤทธิมหานะครับประธานสหภาพแรงงานน้ำตาลกุมภวาปีนะครับก็บอกนะและก็นายธีรวัฒน์ สุทธายาคมนะครับอดีตประธานนะครับก็ร่วมกันเปิดเผยนะครับว่าโรงงานนี้นะครับได้แจ้งปิดกิจการนะครับว่าผู้ถือหุ้นบอกทำต่อไม่ไหวนะครับการประชุมเมื่อวันที่7มิถุนายนที่ผ่านมานะครับมีนโยบายและพิจารณาแล้วว่านะครับให้ปิดโรงงานนะครับปีนี้จะไม่มีการหีบอ้อยนะครับและสาเหตุ เพราะจากการขาดทุนนะครับซึ่งทางโรงงานไม่ได้ชี้แจงนะครับว่าให้ไปอยู่นะครับจะให้ไปอยู่ยังไงต่อนะครับแต่ทางโรงงานแจ้งนะครับพร้อมที่จะจ่ายค่าชดเชยให้กับพนักงานทุกคนมากกว่ากฎหมายกำหนดนะครับโดยในครั้งนี้นะครับ ใช้โครงการนี้ว่าจากกันด้วยดีนะครับโรงงานได้ให้เราตัดสินใจก่อน 12 มิถุนายนนี้นะครับซึ่งพนักงานส่วนใหญ่จะเห็นด้วย ส่วนใหญ่ก็จะเห็นด้วยกับข้อเสนอนะครับทางประธานสหภาพแรงงานก็บอกอีกนะครับว่าจะร่วมโครงการนี้กับโรงงานนะครับเพราะว่าคงไม่มีทางเลือกกว่านี้ โดยทางโรงงานนะครับหยุดพักร้อนพิเศษนะครับไม่ต้องไปทำงานตั้งแต่วันนี้นะครับถึง3กรกฎาคมนะครับจากนั้นก็จะพ้นสภาพของพนักงานนะครับซึ่งพนักงานทุกคน จะไม่คัดค้านเพราะเป็นนโยบายของผู้ถือหุ้นนะครับ ถึงคัดค้านไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับตนพอที่จะรู้มาก่อนว่าโรงงานจะปิดกิจการแต่ก็ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้นะครับหลังจากนี้นะครับพนักงานทุกคนก็คงจะเริ่มต้นหางานทำใหม่นะครับพนักงานคนไหนนะครับที่มีที่ดินก็คงจะต้อง ทำไปก่อนนะครับและดูสถานการณ์ตั้งหลัก 1-2 เดือนก่อนนะครับแล้วใครมีโอกาสไปทางไหนก็ค่อยว่ากันนะครับทางประธานสหภาพแรงงานก็บอกอีกนะครับว่าความรู้สึกของผมตอนนี้ก็เสียใจนะครับเพราะด้วยความผูกพันกับโรงงานมานานนะครับทำงานมา 24 ปีนะครับ เรียนจบตอนปี 40 ฟองสบู่แตกนะครับก็ได้มาทำงานที่นี่เติบโตจากที่นี่นะครับซึ่งเจอเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ค่อนข้างที่จะสะเทือนใจอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าโรงงานก็เหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับเวลาส่วนใหญ่ก็อยู่กับโรงงานทั้งหมดตนนั้นนะครับก็ต้องดูแลหลายสายงานนะครับรวมทั้งในเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
แล้วก็ทางด้านนายธีรวัฒน์นะฮะสุทธายาคมนะครับคนนี้ก็เป็นอดีตประธานสหภาพแรงงานน้ำตาลกุมภาวาปี น้ำตาไหล น้ำตาไหลหยดแม่แม่นั้นเรียกว่าน้ำตาหล่นบนข้างเตียงเลยครับผม บอกว่ามันเป็นเรื่องที่งงๆอยู่นะ มันก็ยังงงๆเหมือนไมโครว่างั้น
เนี่ย
แล้วก็ตกใจอยู่เหมือนกัน ในเมื่อสภาวะมันเกิดขึ้นแบบนี้ทางโรงงานก็ไปต่อไม่ได้ ผมเองก็ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคุณชลทิศ ถ้าถามว่าเสียใจไหมนะครับนี่นักข่าวชอบถามรู้สึกยังไงที่ตกงานเสียใจไหมครับ <laughs> เจอแล้วมาตกงานบางที่แหละเว้ย <laughs> ยังมาไม่หนามาถามอีกว่าเสียใจไหมครับผม ก็ต้องตอบว่าเสียใจจริงๆนะครับ เพราะ ผมอยู่ที่นี่มานานมากเลยนะมาตั้งแต่นู้น ตั้งแต่คุณนพพรเรียนจบ ธรรมศาสตร์ปี 2525 มาถึงปีนี้ก็ปี 2564 แล้ว
อืม
มันกี่ปีแล้วนี่มันเกือบ40 ปี
โอ้โห
โรงงานที่ผมอยู่มาโดยตลอดเลยนะ ส่งลูกเรียนหนังสือจนจบลองคิดดูกับแม่แรกนี่
เนี่ย
แล้วก็แต่ละคนก็มีครอบครัวไปหมดแล้วเรียกว่าโรงงานนี้ให้ทั้งครอบครัวให้ทั้งบ้านให้ทั้งรถให้ทั้งอนาคตต่อลูกหลานตัวเองครับผม
ครับ
ให้ทุกอย่าง และก็ทุกอย่างได้จากที่นี่แหละนะครับ ตนเองก็สงสารพนักงานในโรงงานบางคนนะ ลูกยังเรียนหนังสืออยู่ ทีนี้ถ้าเกิดตกงานจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ยังไงทีนี้
อืม
นี่น่าสงสารนะ ตอนนั้นมาจากจังหวัดกระบี่นะแล้วมาอยู่ที่นี่39ปีกับ5เดือนกับอีก
โอ้โฮ
5เดือนกับอีก7วันเหมือนกันโอ้ยกับ20ชั่วโมงเนี่ย <laughs> ไล่มาขนาดนั้นครับผม
โอ้ยละเอียดโพด
โอ้โห39ปีนะแกมาอยู่นี่ปี
ครับคนกระบี่เลยนะเนี่ยเห็นไหม
25 คนกระบี่ด้วย
อืม
39ปี5เดือนกับ7วันครับ พูดง่ายๆอีกไม่กี่เดือนนี่ตัวเองจะเกษียณอยู่แล้วนะครับมันจะเหมือนมันจะเรือจะถึงฝั่งอยู่แล้วนะคุณจุลทิศนะ
อืม อา จะถึงปลายทางอยู่แล้ว
และจู่ๆเรือล่ม
อืม
แนมเห็นฝั่งอยู่ลำไรลำไรโอ้ย อีบกี่กาจะหอดฝั่งแล้วท่าน
อืม
เรือมาล่มครับนี่เดือนนี้เดือนอะไรนี่ก็เดือนมิถุนา
มิถุนา
กรกฎาสิงหากันยาตุลานี่เหลือแค่ 3-4 เดือนหนึ่ง
อืม
ตนถึงมีความผูกพันกับโรงงานมากเรียกว่าเป็นหนุ่มโรงงานเลยครับวันอะไรก็น้ำตาไหลนะโอ้ขออนุญาตปาดน้ำตาได้เด้อคุณจุลทิศเด้อ โอ้ยสิตนเจ้าของสิตนครอบครัวสิตนโรงงานพร้อม
อืม
ผู้อยากไล่โรงงานกับสิตนเนี่ยเด้อนะครับ
อืม
<laughs> นะครับผมว่าแล้วก็ปาดน้ำตาอีกรอบหนึ่งครับเพราะว่า
เออ
สูดน้ำมันเหลืองเข้าไป <laughs> แสบตาครับผม นี่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะฮะโรงงาน
ครับ
น้ำตาลกุมภวาปีครับโอ้ยเนาะ
กุมภวาปี จบแล้วนะครับก็คงทางผู้บริหารก็คงจะดูอะนะเขาคงมีหลายบริษัทนะ
58 ปี ไปต่อไม่ได้แล้วก็
ไปต่อไม่ได้
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าขาดทุนกี่มากน้อยแต่ว่าขาดทุนมาแล้ว
อืม
6-7 ปีแล้วว่างั้นครับผม
ครับ
กำไรมา50ปีขาดทุนมา 6-7 ปีไม่อยู่ต่อแล้วขออนุญาตไปก่อนเด้อท่าน
เหลือจากโรงงานเดียวก็พอ
แต่ว่าก็น่าเห็นใจนะ
นะใช่ๆสถานการณ์นี้ด้วย
ช่วงในภาวะ เศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยโควิด -19 ทำมาคนน่าเห็นใจทั้งโรงงานน่าเห็นใจทั้งพนักงานด้วย
ครับ
ความผูกพัน และถ้าเผื่ออยู่อย่างมีความสุขนะก็น่าเสียดาย โอ้แล้วก็ได้เงินมาก็เขาก็ให้เยอะนะ
เยอะนะเยอะ
ให้เยอะเหมือนกันให้เท่าไหร่
ครับ
610 วันนะฮะ
อืมคือเขาให้เยอะกว่าคนที่กฎหมายกำหนดด้วยนะครับถ้าสมัครใจลาออกนะครับ
ค่า ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อไม่สมัครใจก็เอาบอกยาก
แน่ ก็ได้ตามกฎหมายแหละ <chuckles>
ก็บอกยากไรฟ้องร้องเอาหั่นโอ้สิโตนอยู่
อืม
สิโตนคู่คนคู่ฝ่ายวันซะ
ครับ
แต่ว่าผมนี่จะไม่สงสารเลยนะถ้าเผื่อรถมีปัญหามาแล้วไม่ไปอุบลเซอร์วิสนี่เพราะว่ามีรถอู่ดีๆแล้วไม่ไปนี่โอ้ยเป็นอะไรที่น่าเสียดายครับ อุบลเซอร์วิสเขามีความพร้อมมากนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทำเลที่ตั้ง ไปมาก็สะดวกนะ ถนนคลังอาวุธทางไปโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการนะครับเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง 30% นอกจากนั้นเขาจะมีการรับอัปเกรดรถของคุณนี่ไม่รู้ว่าคาเมโอของคุณจุลทินจะไปอัปเกรดได้ไหมให้เป็นรถ EV แบบนี้ครับผม <laughs> จะได้หรือเปล่าไม่รู้
คงยากนะครับ
ครับรับอัปเกรดของคุณด้วยอะไหล่และชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถเลือกได้ และก็รับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง LPG และก็ CNG นะครับ ล่าสุดนี้เสียแจ้ครับ ยกระดับอีกขึ้นมาอีก step หนึ่งครับ
อืม
เป็นตรอ ตรนะฮะตรอตร เป็นสถานตรวจสภาพรถเอกชนครับ เปิดบริการแล้วทุกวันเลย2โมงเช้ายัน5โมงเย็นนะครับ เปิดบริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียน ตรวจสภาพขอใบรับรองการติดตั้งแก๊ส LPG CNG รับทำประกันภัยชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 และที่เป็นไฮไลท์ครับ นั่นคือรับฝากต่อทะเบียนด้วย รถมาเอกสารมาคนมาเงินมาที่เหลือ อุบลสวิตจัดการให้ครับ One Stop Service ครับ มาที่เดียวมาที่นี่ที่เดียวครบจบทุกขั้นตอน แม่โล่งใจนะ ไปอุบลสวิตครับ
ครับคุณผู้ฟังใดนะครับอยากได้ลูกบอล Elite Fire นะครับไปป้องกันไฟที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับติดต่อเรามาได้เลยนะครับลูกบอล Elite Fire นะครับเป็นนวัตกรรมของคนไทยนะครับเป็นลูกบอลดับเพลิงอัจฉริยะที่ผลิตโดยคนไทยนะครับใช้งานสะดวกสบายแค่โยนลูกบอล Elite Fire เข้าในกองเพลิงหรือคุณผู้ฟังจะแขวนลูกบอล Elite Fire ไว้ในจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้นะครับเมื่อ Elite Fire เจอความร้อนเขาจะระเบิดตัวเองมานะครับสารเคมีที่ใช้ในการดับเพลิงก็ระเบิดออกมาดับไฟอย่างง่ายดายทีเดียวนะครับหน่วยงานท่านใดอยากได้ลูกบอล Elite Fire ไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานคุณนะครับโทรศัพท์มาหาเราได้เลย 090-370-1013 081-790-8442 ครับ
สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับ สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง มองใกล้มองไกลไม่ใช่ก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับ ไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย ให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลน เพราะว่าคอมพิวเตอร์บอกได้เพียงแค่ว่าสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ แต่ว่าตัวช่างเองเขามีประสบการณ์จะรู้ว่าสั้นอย่างนี้เอียงอย่างนี้ยาวอย่างนี้จะต้องสวมใส่เลนขนาดไหน เวลาสวมใส่แล้วก็จะสบายตาครับ นี่ประสบการณ์บอกได้ครับ ตัวเราก็ไปเลือกชนิดของเลนนะครับเลนกระจกเลน multi-coat เลน progressive ครับ ราคาต่างกันคุณภาพก็ต่างกัน แล้วก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าของตัวเองด้วย เราไปคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารี สวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริม บุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่น สวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจครับ
ครับโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับนอกจากเป็นโรงพยาบาลที่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยในเรื่องของการดูแลอุบัติเหตุนะครับพร้อมทั้งทีมแพทย์พยาบาลนะครับมีความเชี่ยวชาญทีเดียวที่นี่นะครับโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งเดียวในจังหวัดอุบลที่ผ่านการรับรองมาตรฐานการตรวจเชื้อไวรัสโคโรนาจากทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับและก็เป็นแห่งแรกของอีสานใต้ด้วยนะครับที่นี่ก็ให้บริการในเรื่องของการตรวจเชื้อโควิด -19 รู้ผลทันใจทีเดียวนะครับคุณฟังที่มีญาติพี่น้องนะครับอยากจะไปตรวจโควิดนะครับเพื่อความสบายใจไปขอใบรับรองการตรวจโควิดก็ไปได้เลยนะครับที่โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ 045280040 045280005